สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากนะครับ คุณลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ใบเนี้ย ดีและสวยมาก แข็งแกร่ง แต่เหมือนที่ผมเขียนไว้ก่อนที่หน้าโปรไฟล์สั่งซื้อนะครับว่า จะมีปัญหาเรื่องตัว X เนี่ยที่ต้องระวัง ถ้าคุณลูกค้าเอาไปแล้วเนี่ยให้ถอดตัว X ออกก่อน จะมีน็อตอยู่สี่ด้าน น็อตนี้ หนึ่ง สอง เดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้ให้คุณลูกค้านะครับ สาม สี่ อันไหนอะ สี่ เดี๋ยว สี่อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ สี่ นี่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  สี่ อันนี้ ไม่งั้น คือมันต้องจัด จัดองค์ประกอบของใบพัดไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้ ได้ยินเสียงไหมครับ มันติดตัว X พอดึงออกหาย เนี่ย ต้องทำยังไงก็ได้ให้ ให้ตัว X มัน เขาเรียกอะไรอะ มันงุ้มขึ้นอย่างเงี้ย อ่ะ สมมุติว่าถ้าผมทำไว้อย่างงี้ มันจะไม่เป็นไร เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ในคลิปวิดีโอที่ผมเทส ผมก็ได้จะบอกไว้ก่อนนะครับว่า จะมีปัญหาตัว X เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพอไปถึงมือคุณลูกค้าผมจะแพ็คอย่างดีนะครับ คุณลูกค้าถอดตัว X ออกไปเลย หรือว่า <laughs> หรือว่าถอดตัว X แล้วค่อยๆขันน็อตให้มันพอดีตอนคว่ำหน้า ให้มันหมุนแล้วเนี่ย ให้ใบพัดมันไม่กระกึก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 กับไอ้เนี่ย ไม่งั้นก็เป็นเสียงเงี้ย มันจะไม่ดี เดี๋ยวจะเสียเอานะครับ ตอนนี้ผมก็ติดเทปกาวไปให้สามชั้นนะ แต่จริงมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอก ไม่ช่วยเลยแหละ แกะออกแม่งเลย อืม ไม่ช่วยอะไรหรอก อ่ะ แกะออก เสร็จ ก็เนี่ย เป็นเงี้ย แต่ใบอื่นไม่เป็นนะ เป็นใบขวาใบเดียวนะครับ ส่วนสิ่งอื่นดีหมด ใช้งานดี อุณหภูมิดี ต่อไฟเพิ่ม แปดบวกแปด เดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ให้เสร็จ และส่งให้คุณลูกค้าทันทีนะครับ สำหรับ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti สิบสอง กิก ใบนี้โคตรแรง ผมชอบมากเลย เหลืออย่างเดียวเนี่ย อย่าลืมนะครับ ต้องแกะตัว X ก่อน อ่ะ มาดูด้านหลัง สวยขนาดไหนอะดูกันครับ ดูแบบ มีบอยของ Gling Corporation นะครับ แล้วก็ Serial Number นะครับ ก็จะได้ Serial Number นี้เลย กับหัว หนึ่งเจ็ดสองสี่สี่ หนึ่งศูนย์สี่ห้าหนึ่งศูนย์เก้า ครับ มี วาย เจ บี แปะอยู่ด้วยนะครับ ได้ใบนี้เลย ใบที่ผมเทสบ่อย คลิปมีหลายคลิป กังวลใจอยู่นะเนี่ย เรื่องไอ้ใบพัดเนี่ย ต้องส่งคลิปนี้ให้คุณลูกค้าดูด่วนเลย ถ้าแก้ง่ายๆ ถอดตัว X ออก ไม่ต้องมีตัว X เล่นลื่นปื๊ด คันนี้สบายเลย ไม่ต้องมีตัว X จริงๆผมจะถอดให้ อยากจะถอดให้ ถ้าผมถอดอะ ไฟมันจะหายไปด้วย ก็คือมันมีสายไฟ สายไฟตรงโลโก้เนี่ย หรือโลโก้ เอ้ย โลโก้นี้ เออ คิดว่าตรงโลโก้นี้ ก็คือถ้าถอดตัว X ออก ถ้าห้อยไว้อะสายไฟไม่หลุด แต่ถ้าตัดสายไฟไปเลย ก็ไม่มีแสงแค่นั้น แต่เป็นผมอะ ถ้าผมใช้เองอะ ผมไม่เอาไว้หรอก เนี่ย ตัว X เนี่ย ติดติดเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวจะแพ็คให้อย่างดีนะครับ จะส่งไป แล้วจะส่งคลิปให้ดูก่อนของถึง จะพยายามทำให้ทันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะคุณลูกค้าจะเป็นปัญหาได้ ผมมีเขียนไว้ตอน ตอนโพสต์ขายแล้วนะครับ ก็หวังว่าคุณลูกค้าจะได้อ่านแล้ว จะได้ระวังแล้วก็แก้ไขได้ทันท่วงที เฮ้ย ทำไมบับเบิ้ลเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย ฮะ ก่อนอื่นใดต้องแพ็คอย่างดี เพราะระหว่างขนส่งไม่รู้ว่าเดี๋ยวหน้ากากมันจะ เอ่อ ติด ติดเข้าไปกว่าเดิมหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะ ทำให้ดีอ่ะ ประมาณนี้ก่อน ชั้นหนึ่ง ชั้นที่หนึ่งประมาณนี้ กล้องเห็น อ่า จะใส่กล่องไซส์ S พัท ไปนะครับผม เพราะว่าจะใส่กล่องที่ใหญ่ ใหญ่หน่อยเพื่อกันกระแทกทุกด้านน่ะ ใบนี้มันดีสวยงาม หนาเลย บอกเลยว่าต้องหนา สิบสองกิก AORUS งานจาก GIGABYTE AORUS นี่หนึ่งชั้นก่อนดีกว่า หนึ่งชั้นนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวห่อนี่เลยดีกว่า ห่อหนาๆไอ้นั่นกรรไกรนั่นไปไหนแล้ววะ นี่ แล้วก็ทุบตรงนี้หน่อยนึง ให้มันเข้ารูป เข้ารูปหน่อย น้ำหนักค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ อย่าประมาท เอาค้ำยันการ์ดจอมา ติดจะดีมาก อ่ะ ประมาณนี้ นะ นี่ รับรอง แน่นอย่าบอกใคร แน่น ปักปักเลย ดูซิมันใส่ได้ป่ะ ตอนนี้ ต่อกล่องใหญ่ใส่ได้อยู่ อุ้ยแต่ก็เกือบเต็มเหมือนกันนะเนี่ย ด้านนี้ ด้านนี้ไม่ได้นะ ต่อให้ได้มันก็จะแน่นมาก จะเป็นไรไหม ก็คงฟิตๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรยังดีอะกันกระแทกสองด้าน เนี่ยให้เป็นอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็รัดเลย มีคุณลูกค้ารับไปดูแลแล้ว ดีใจไหมเจ้า GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ฮะ ดีใจละสิ นั้นก็ต้อง กันล่างก่อน สำคัญเลย กันล่างก่อนชั้นหนึ่งใช่ไหม นี่นะ เอานี่ลงไปด้วยเลยดีกว่า อืม คราวนี้ก็เหลือกันล่างเนี่ยแข็งแกร่งแล้ว เหลือกันข้างกันบน แล้วก็ไปเอา คลิปนี้ให้คุณลูกค้าดู แต่ต้อง แพ็คอีก หลายชิ้นอยู่ พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ จัดให้ได้มากที่สุด กล่องนี้แน่นๆเลยบอกเลย กล่องนี้เป็นกล่องสำคัญเลย หวง ห่วง ไม่ใช่หวงต้องบอกห่วง เออ อย่าลืมถอดตัว X ออกก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ หรือไม่ต้องใส่เลย ถ้าค่อยๆใส่ก็ต้องไปดูคลิปที่ผมรีวิวนะครับ ผมค่อยๆหาจุดที่มันไม่โดนใบพัดอะ จนเจอ แล้วก็แหงนหน้าลงใช่ไหม แรงโน้มถ่วงมันก็จะ ทำให้ตัว X เนี่ยมันถ่วงลงไม่โดนนะ ผมตั้งเป็นแนวตั้งนะ ในคลิปที่ผมเทสอะนะ นี่นะครับ จะเอาอันนี้ ยัดลงไปด้วยเลย จะได้แบบกันกระแทกแบบสุดๆ แน่นกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้ว แน่นหนา หนาแน่น แก้คำพูดดีกว่า แน่นกว่านี้มีอีกแน่นอน แต่ผมไม่รู้ดีกว่า กันไว้ก่อน เดี๋ยวมีแน่นกว่านี้ <laughs> จะมีหนาแน่นกว่านี้ก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม อาจจะยัดแบบใส่ตู้เซฟก่อนแล้วก็ค่อยยัดไป ทุกด้านต้องแข็งแรง ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับ ที่รับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ไปนี่ไปดูแล ก็ถือว่าน่าสงสารนะ เป็นการ์ดที่น่าสงสาร ดีทุกอย่างเลย ยกเว้นหน้ากาก ของตัวเองด้วยที่ไปขัดใบพัด แต่เรื่องสภาพการทำงาน สภาพภายในไม่ต้องห่วงครับ ดี ดีมากด้วย อืม ขนาดนี้ อันนี้แน่นไปว่ะ กดทับแน่ ไม่ได้ เดี๋ยวเป็นปัญหา ต้องเอาบางกว่านี้หน่อย เอาอันนี้ดีกว่าบางกว่า น่าจะปิดพอดีกว่า โอเค แข็งแกร่งแน่นอนครับ ถึงมือภายในไม่กี่วัน ของดี แต่อย่าลืมสิ่งที่ผมบอกว่าสำคัญนะครับ เรื่องเกี่ยวกับหน้ากากตัว X ถ้าเป็นไปได้ หาวิธีทำให้มันแบบไม่โดนกับใบพัดได้ดีกว่าผม แนะนำผมด้วย ผมอยากรู้ อยากได้วิชา แต่ถ้าทำไม่ได้ แกะตัว X ออก ออกเลยนะครับ แกะตัว X ออกเลยนะครับ หรือถ้าทำไม่ได้ส่งกลับมาหาผม ผมแกะตัว X ออกเลย แล้วค่อยขายแบบไม่มีตัว X ตัดเลย อืม เพราะมันน่าห่วงจริง เรื่องนี้มันน่าห่วงจริง คุณลูกค้าต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดเสมอ อืม เดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ให้ดูนะครับ แจ้งไว้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti แข็งแกร่ง ทุกด้าน พร้อมส่งถึงมือคุณลูกค้าแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมและเลือก King Corporation มากครับ
กลับไปรักอย่างทันไหม
จะทำให้ดีที่สุดครับ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา